อาจารย์ครับผม
สวัสดีครับ
ครับวันนี้อาจารย์เดินทางมาที่โตโยต้าสระบุรีของเรานะครับอาจารย์มาชมไฮลักซ์รถไฮลักซ์รีโว่นะครับแกร่งเกินนิยามรุ่นใหม่ของเราเนี่ยครับวันนี้อาจารย์สนใจรุ่นไหนเป็นพิเศษครับ
ก็สนใจรุ่นกระบะ4ประตูครับ
กระบะ4ประตูนะครับผมเป็นรุ่นZ Edition นะครับผม
Z Edition
สอบถามอาจารย์นิดนึงครับอาจารย์ครับไม่ทราบว่าเหตุผลอะไรที่ทำให้อาจารย์สนใจในรถรุ่นนี้ครับผม
เพราะว่ามีแนวคิดที่ว่าเป็นรถที่ติดตลาด สมรรถนะดี ราคาย่อมเยา และก็อีกอย่างหนึ่งออกแบบดีไซน์สวยงามในรุ่นปัจจุบันออกมาใหม่นี้
ครับผมครับอาจารย์ครับ ในเรื่องของรูปแบบของการใช้งานของอาจารย์นะครับเป็นยังไงบ้างครับในการขับขี่
รู้สึกว่าการขับขี่คล่องตัว สมรรถนะ เยี่ยมช่วงล่างหนึบส่วนที่สำคัญประหยัดน้ำมัน
ครับผมครับอาจารย์ครับถามอีกนิดเดียวครับในเรื่องของการทำงานครับอาจารย์รถไฮลักซ์รีโว่รุ่นใหม่ของเราเนี่ยครับอาจารย์ชอบฟังก์ชันอันไหนที่เป็นพิเศษเลยครับ
อ๋อชอบที่มากพิเศษก็คือเป็นระบบ T-Connect เพราะมันสามารถช่วยอำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้นะครับไม่ว่าเราจะไปจอดรถตรงไหนสามารถติดตามรถของเราได้
ครับผมครับแล้วก็ทั้งนี้ยังรวมไปถึงในเรื่องของประกันภัยด้วยใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ประกันภัยนะครับก็คือในเรื่องของ การที่เราสามารถ ลดค่าใช้จ่ายในอนาคตได้
ครับผมเป็นโปรแกรมPay How You Die นั่นเองนะครับเรียกว่าขับดีแล้วลดให้นะครับอาจารย์ครับออกรถคันใหม่นะครับอย่าลืมนึกถึงบริษัทโตโยต้าสระบุรีของเรานะครับขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับ
ขอบคุณครับ